พี่น้องเอ๋ย คำสอนพ่อแม่นี่หนักเกิ่งธรณี ผู้ใดยำแยงนกหากสิดีเมือหน้า ขอให้อดสาสู้เพียรไปให้ถึกปอง คุณอาจารย์ยกใส่เกล้าคะนิ่งไว้อย่าสิลืม สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับกับช่องลัดดาชาแนลค่ะ กับสาวชัยภูมิคนมักตัวเลขค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มาพบกันเช้าวันอาทิตย์ที่หกเนาะค่ะพี่น้อง เฮามาเบิ่งแนวทางรัฐบาลชุดเดียวปลดหนี้ไปเลย แอดสวนแตงเนาะค่ะ คนเหนือดวง อาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองชุดหกหาง แอดยาเนาะค่ะ ราศีกันนะคะ งวดที่ผ่านมา สามศูนย์แปด ค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้เพิ่นปล่อยมาแล้วค่ะ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งแนวทางปังๆแบบนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้แอด สำหรับผู้ที่กดแล้วแอดขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้กดอย่าลืมเอานิ้วไปจิ้มกดให้แอดได้เด้อค่ะพี่น้อง เข้าไปเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะ เอามาตามต่อกันที่อาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองเนาะค่ะ ชุดหกหางเพิ่นค่ะ มาเบิ่งชุดเต็มเพิ่นก่อนเนาะค่ะพี่น้อง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า ค่ะ ชุดหกหางบนและล่างค่ะ สองสี่ ห้าสาม แปดสี่ สองห้า ห้าสี่ และแปดห้า ค่ะพี่น้องคะ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองกะ เข้าชุดเต็มเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นตัดผิดเนาะค่ะพี่น้อง คันมักตรงใจพี่น้องตัวใดกะเบิ่งในชุดเต็มได้เนาะค่ะ คันมักชุดตัดเพิ่นกะจัดชุดตัดเพิ่นเลยค่ะพี่น้องค่ะ มาต่อกันที่คนไทยบ้านเนาะค่ะพี่พี่น้อง สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ สิบเจ็ด เดือนสอง หกห้า ค่ะ ชุดสามตัวค่ะ สี่ห้าสอง ห้าหนึ่งสี่ สองตัวนะคะ ห้าสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า เจ็ดเก้า และห้าเจ็ดค่ะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นเขาชุดสองตัวเนาะค่ะพี่น้อง ไปต่อกันที่แอดเอื้อยล่าเนาะค่ะ ชุดเน้นของเพิ่นเนาะค่ะ บนให้วิ่งที่สาม ล่างให้วิ่งที่ศูนย์เนาะค่ะ มาเบิงบน สามตัวหนึ่งหางค่ะ หนึ่ง สาม เจ็ด สองตัวบนค่ะ สาม เจ็ด ค่ะ ล่างเน้นๆเม็ดเดียวค่ะ ศูนย์ห้าค่ะพี่น้อง มาจวดกันต่อกันที่แนวทางของแอดปัญญาค่ะพี่น้องคะเด่นที่สี่รองที่เจ็ดเนาะค่ะ เบิ่งแนวทางล่างเพิ่นก่อนค่ะ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่เก้า บนค่ะ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า ค่ะ ขอขอบคุณแนวทางแอดปัญญาค่ะ พี่น้องคะเมื่อวานนี้แนวทางลอตเตอรี่กะวางขายแล้วเนาะค่ะพี่น้อง คันมีเลขในใจกะฟ้าวไปดึงลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องคะก่อนที่เลขในใจเฮาสิไปชนกับสำนักดังเพิ่นเฮาก็สิซื้อบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเฮามาตามต่อกันที่แนวทางอาจารย์สุมาอี้ค่ะพี่น้อง แนวทางวิ่งที่เก้ารองที่ห้าค่ะ แนวทางล่างเนาะค่ะ เก้าห้า เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด ตัวเน้นค่ะ สองตัวรอง สามห้า สามสี่ สามหก สามเจ็ด ค่ะ ตัวเลขที่วินเนาะค่ะ เก้า ห้า สาม สี่ หก เจ็ด ค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางของแอด patty เนาะค่ะพี่น้อง รัฐบาลไทย สิบเจ็ด เดือนสอง หกห้า ฟันที่เก้าค่ะ เจ็ดเก้าสาม เจ็ดเก้า เจ็ดสาม เก้าสาม ค่ะ ชุดรองค่ะ ศูนย์หนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์สาม สี่เก้าสอง สี่เก้าเก้า ล่างฟันเน้นๆที่ สี่เก้า ค่ะ ตัวกันค่ะ หนึ่งเก้า สามเก้า และ แปดเก้า ค่ะ ข้อมูลที่แอดนำมาฝากก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้องในการวิเคราะห์ตัวเลข ตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เนาะค่ะพี่น้อง มักกะตามบ่มักกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะเฮามักตัวเลขค่ะจั่งได้เข้ามาพ้อกันเนาะค่ะพี่น้อง ไปต่อกันที่เลขปลดหนี้ค่ะ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า สามตัวบนค่ะ สองสี่เจ็ด สองสี่เก้า สองตัวล่างค่ะ สองสี่ สองหก สองแปด โชคดีเฮงเฮงเฮาไปต่อกันที่แนวทางรัฐบาลชุดเดียวเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางแอดสินโคราชค่ะ สี่เก้าแปด สี่แปด สี่เก้า เก้าแปด ค่ะ เน้นๆที่ สี่เก้า เนาะค่ะสำหรับชุดสองโตค่ะพี่น้องเฮามาตามต่อกันที่เงินเทวดาเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางของเพิ่นค่ะ วิ่งบนที่ศูนย์ค่ะ เด่น หกศูนย์สอง ศูนย์สอง หกสอง และ หกศูนย์ ค่ะ ชุดรองค่ะ เก้าห้าสาม สองศูนย์ห้า สี่สองหก แปดหกสี่ วิ่งล่างที่เจ็ดค่ะ สองตัวเด่น เจ็ดเก้า เจ็ดหก กันค่ะ บนและล่างเนาะค่ะ ตัวกันเพิ่น ศูนย์ห้า ห้าสาม ห้าเก้า หกสี่ เจ็ดศูนย์ ค่ะ ตามต่อกันที่แนวทางแอดสวนแตงเนาะค่ะ สิบเจ็ด เดือนสอง หกห้า ชุดสามตัวสี่หางค่ะพี่น้อง สี่หนึ่งเก้า เจ็ดสองหก สี่หนึ่งหก สองเจ็ดเก้า ค่ะ ชุดสองตัวมีเจ็ดหางค่ะ เก้าสอง เก้าสาม หกสอง สามเจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ค่ะ แนวทางของแอดสวนแตงค่ะพี่น้อง เอาไปต่อกันที่แอดใบฟ้าเนาะค่ะ แนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ชุดสามตัวเน้นๆค่ะ เจ็ดห้าสอง ห้าเก้าสอง สองเก้าเจ็ด สองตัวเน้นค่ะ ห้าสอง ห้าสาม ห้าเจ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าเจ็ด ค่ะ ใบฟ้าพารวยเนาะค่ะพี่น้อง เฮามาต่อกันที่เลขดังของแม่ย่าโมเนาะค่ะ ครบรอบ สามร้อยหกสิบหก ปีเมืองโคราชเนาะค่ะ วันครบรอบของเพิ่น สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า ค่ะพี่น้อง แนวทางเพิ่นกะ หกหก สามหก แล้วก็สามหกหกเนาะค่ะ ขึ้นเลขดังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กะอย่าลืมวันที่สิบห้านำเนาะค่ะพี่น้อง อีกตัวเลขหนึ่งเนาะค่ะ กะขอขอบคุณข้อมูลเพิ่นนำเนาะค่ะพี่น้อง เฮามาต่อกันที่แนวทางแอดยาราศีกันเนาะค่ะ ที่ทุกคนรอคอยงวดที่ผ่านมาสามตัวแตกค่ะพี่น้องค่ะ รัฐบาลไทยสามตัวบนตรงๆเนาะค่ะพี่น้อง มาเบิ่งชุดเต็มเพิ่นก่อนค่ะ สามสี่เจ็ด สามสี่แปด สามสี่เก้า สามสามแปด ชุดรองค่ะ มาเบิ่งชุดเน้นเพิ่นค่ะ สี่สามเจ็ด สี่สามแปด สี่สามเก้า สี่สี่แปด เน้นๆอีกค่ะ สองหางค่ะ สี่สามแปด สี่สามเก้า ที่มีเครื่องหมายดอกจันสีเขียวคือโตเน้นๆของเพิ่นเลยค่ะพี่น้องคะ ทุกแนวทางทุกสำนักที่นำมาฝากมื้อนี้คงสิถูกใจท่านผู้ชมบ่หลายก็น้อยเนาะค่ะ ผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยเนาะค่ะสำหรับข้อมูลเนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักเนาะค่ะ ที่แบ่งปันข้อมูลมาให้แอดค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมนำค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยดีตลอดมา ท้ายนี้แอดก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิด เฮงๆปังๆ มีสุขภาพที่แข็งแรงเนาะค่ะ แล้วพบกับแอดใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ